กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ บันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพร วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสที่เป็นมหามงคลยิ่ง ณ ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และลงนามถวายสัตย์ปฏิญาณ ถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล บันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพร วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2566 ณ ห้องแสดง สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี งานสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง พิธีเปิดการฝึกโครงการ ฝึกจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 26 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 40 คน โดยมีพันเอกกิติศักดิ์ดวงกลาง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร เป็นประธานเปิด พันเอกเรวัตวามลุน หัวหน้าชุดครูฝึกและวิทยาการจังหวัดยโสธร ดำเนินการฝึกท่าบุคคลเบื้องต้น การใช้อาวุธ กฎหมายจราจร การจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด และสร้างความรักความสามัคคี ณ โรงเรียนบ้านบะคอม หมู่ที่ 3 ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ประชุมเชิงปฏิบัติการส่วนราชการเพื่อจัดทำปรับปรุงแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคาม ความมั่นคงระดับตำบล ประจำปี 2566 เพื่อประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เตรียมการรองรับภัยคุกคามระดับตำบล ทางนี้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็นในการที่จะมีส่วนร่วมในการเตรียมการรองรับภัยคุกคามในพื้นที่ชุมชนของตนเอง พร้อมให้ความร่วมมือร่วมใจอย่างเต็มที่ ได้ดำเนินการ2แห่ง เทศบาลตำบลค้อวัง และองค์การบริหารส่วนตำบลผือ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ประจำปี 2566 โดยมีนายสุรศักดิ์พงน้ำ นายกอบต.ฟ้าหยาด ดร.เชษฐาค้าคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม และครูนักเรียน ร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน สร้างความตระหนักรู้จิตอาสา ข่าวสารภาครัฐที่ถูกต้อง ตลอดจนความร่วมมือในการพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอน รู้รักสามัคคีในพื้นถิ่นตนเอง ทำความสะอาดบนเส้นทางสัญจร บริเวณด้านหน้าโรงเรียนมหาชนะชัย รวมระยะทาง 900 เมตร มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มหาชนะชัย อำนวยความสะดวกด้านการจราจร โดยองค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าหยาด สนับสนุนรถเก็บขนขยะและรถน้ำในการจัดกิจกรรม ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 จัดกิจกรรมโครงการชุมชนสัมพันธ์ขุนด่าน ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 4 ครั้ง ณ ศาลาอเนกประสงค์ ตำบลน้ำคำสร้าง อำเภอกุดชุม อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลดู่ลาด อำเภอไซมูล และศาลาอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีวิทยากรสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ ศาสตร์พระราชา ส่งเสริมสนับสนุนและความเป็นพลเมืองดี บทบาทหน้าที่กรมน.และส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ และการขยายพันธุ์พืชพันธุ์ปลา โครงการขยายผล โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำปี 2566 ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอายุผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายธงชัยไมตรีแพน นายกเทศมนตรีตำบลป่าติ้ว เป็นประธานในพิธีเปิด ในการนี้ วิทยากรให้การบรรยายสร้างการรับรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีความปรองดองของคนในชาติ บทบาทกรมน.ข่าวสารที่ถูกต้องทันสมัย นายแพทย์สาครศรีอินทร์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการอำเภอป่าติ้ว บรรยาย ศาสตร์พระราชานำสู่การปฏิบัติ ปราบเพื่อความมั่นคงกรมน.จังหวัดยโสธร ถ่ายทอดองค์ความรู้ การทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต อาหารปลอดภัย รวมทั้งได้มอบปัจจัยการผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์และพันธุ์พืช นำไปปลูกในพื้นที่ครัวเรือนและชุมชนต่อไป โครงการปราชญ์ร่วมใจสร้างสรรค์ไทยเป็นหนึ่ง ณ อาคารเกษตรแปลงใหญ่อินทรีย์หมู่ 1 ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายบุญเรืองกองธรรม ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์ดงแคนใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการ วิทยากรสร้างการรับรู้ บทบาทกรมน.ประวัติศาสตร์ชาติไทย สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ ศาสตร์พระราชา ส่งเสริมสนับสนุนและความเป็นพลเมืองดี และนายชัยณรงค์ชื่นชม นักวิชาการประมงจังหวัดยโสธร บรรยายการส่งเสริมกลุ่มอาชีพทางเลือก เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาตะเพียน นายสุริยาหงลอยวงศ์ ปราชญ์เพื่อความมั่นคงกรมน.จังหวัดยโสธร เป็นวิทยากรเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วงจรในการทำนาในรอบ1ปี การเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ ในการนี้ได้มอบปัจจัยการผลิตปลาตะเพียน และอาหารปลาให้กับผู้เข้ารับการอบรม เพื่อนำไปขยายพันธุ์ในพื้นที่ตนเอง ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การบูรณาการและการขับเคลื่อน การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับกรมน.จัดประชุมไตรภาคีหรือเวทีประชาชน โดยเชิญผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชนและมวลชนเครือข่ายภาคประชาชน ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง มาร่วมการขับเคลื่อนแนวทาง หรือแผนปฏิบัติการด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยระดับชุมชนหรือท้องถิ่น รวมทั้งร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงทางด้านอาหาร จัดชุดติดตามลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมการเพาะปลูกและเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกรรายย่อยและประชาชนที่ได้รับการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์และเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับการเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์ที่ดีไว้ใช้ในยามวิกฤต การแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์รวมทั้งรับทราบปัญหาในการดำเนินการที่ผ่านมาสร้างแนวคิดการเก็บรักษาและแบ่งปันที่เหมาะสมกับพื้นที่ในระดับครัวเรือนและชุมชนและขับเคลื่อนให้เกิดการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารในชุมชน พิธีรับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดาณศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่เลขที่ 75 หมู่ 2 บ้านโนนสวัสดิ์ตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรโดยมีนางสาวแสงระวีบุญทศเป็นผู้ประสานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริขอพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดานำมาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์เป็นอาชีพสร้างรายได้เป็นอาหารดำรงชีพแจกจ่ายให้กับประชาชนในชุมชนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจำนวน 102,000 ตัวโดยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรนำกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี น้อมนำแนวพระราชดำริไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรมสร้างความอยู่ดีมีสุขให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว ออกตรวจสำรวจป่าเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจังหวัดยโสธรตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้ร่วมลาดตระเวนและเดินเท้าตรวจสอบผู้กระทำความผิดลักลอบบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจุดที่ 1 บ้านโคกสะอาดหมู่ 9 ตำบลกู่จานจุดที่ 2 บ้านกุดตากล้าหมู่ 7 ตำบลสงเปือยอำเภอคำเขื่อนแก้วจุดที่ 3 บ้านโคกสะอาดหมู่ 3 ตำบลสงเปือยอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรไม่พบผู้กระทำผิดบุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ พิธีเปิดโครงการพัฒนาสัมพันธ์ครูเพชรในตมประจำปี 2566 ณ ห้องสีมาธานีบอลลูมโรงแรมสีมาธานีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาโดยมีพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ผอ.รมน.ภาค 2 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาสัมพันธ์ครูเพชรในตมเพื่อให้นิสิตโครงการเพชรในตมทั้งเก่าและใหม่ได้ใช้โอกาสในการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดประสบการณ์และเป็นส่วนร่วมสำคัญในการแก้ปัญหาความมั่นคงในมิติต่างๆทั้งปัจจุบันและอนาคตสร้างความสามัคคีเป็นผู้นำในการพัฒนาพื้นที่ของตนเองผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยกรมน.จังหวัด 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้าราชการครูเพชรในตมและนิสิตโครงการเพชรในตมจำนวน 150 คน งานการช่วยเหลือประชาชน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงนายกองลาพงศ์บ้านเลขที่ 155 หมู่ 5 บ้านกุดพันเขียว ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร โดยมีนางโสมภาพันธ์ ภรรยาเป็นผู้ดูแล ได้มอบกระเช้าให้กับผู้ป่วย และประสานติดตามการช่วยเหลือ การมีสิทธิการดูแลรักษาพยาบาลตามสิทธิพึงมีพึงได้ งานในไตรมาสที่ 4 อยู่ระหว่างการประสานพื้นที่ออกปฏิบัติงานของสำนักงานนโยบายยุทธศาสตร์ความมั่นคง 3 กิจกรรม ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 และ 4 จำนวน 2 กิจกรรม ซึ่งคาดว่าดำเนินการได้ทันตามแผนงานและโครงการประจำปี 2566 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้